เรื่องลูกเศรษฐีสี่คน ในอดีตกาลเมื่อมนุษย์มีอายุ 20,000 ปี พระผู้มีพระภาคเจ้าพระนามว่ากัสสปะ อุบัติขึ้นในโลก เสด็จเที่ยวจาริกไปกับด้วยพระขีณาสพ 20,000 รูป ได้เสด็จถึงกรุงพาราณสี ชาวกรุงพาราณสีสองคนบ้าง สามคนบ้าง มากกว่าบ้าง รวมเป็นพวกเดียวกัน ยังอาคันตุกทานให้เป็นไปแล้ว ในกาลนั้น ในกรุงพาราณสีมีลูกเศรษฐีสี่คน มีสมบัติ 40 โกฏิเป็นสหายกัน ลูกเศรษฐีเหล่านั้นปรึกษากันว่า ในเรือนของพวกเรามีทรัพย์มาก พวกเราจะกระทำอะไรด้วยทรัพย์นั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเห็นปานนั้น เสด็จเที่ยวจาริกไปอยู่ บรรดาลูกเศรษฐีเหล่านั้น มิได้กล่าวว่า พวกเราจักถวายทาน จักกระทำบูชา จักรักษาศีล คนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ก่อนว่า พวกเราดื่มสุราที่เข้ม เคี้ยวกินเนื้อที่มีรสอร่อย จักเที่ยวไป ชีวิตนี้ของพวกเราจักมีผล อีกคนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า พวกเราจักบริโภคภัตแห่งข้าวสาร แห่งข้าวสาลีมีกลิ่นหอมที่เก็บค้างไว้ 3 ปี ด้วยรสเลิศต่างๆ เที่ยวไป อีกคนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า พวกเราจักให้เขาทอดของควรเคี้ยวแปลกๆ มีประการต่างๆ เคี้ยวกินเที่ยวไป อีกคนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่า แน่เพื่อน พวกเราจักไม่กระทำจิตอะไรอะไรแม้อย่างอื่น หญิงทั้งหลายเมื่อเรากล่าวว่าจักให้ทรัพย์ ชื่อว่าไม่ปรารถนาย่อมไม่มี เพราะเหตุนั้น พวกเรารวบรวมทรัพย์ไว้แล้ว จักประเล้าประโลมหญิง ทำปรทาริกกรรม คือการประพฤติผิดในภรรยาของชายอื่น ลูกเศรษฐีทั้งหมดรับคำว่าดีละ ดีละ ได้ตั้งอยู่ในถ้อยคำของคนที่สี่นั้น จำเดิมแต่นั้นมา ลูกเศรษฐีเหล่านั้น ส่งทรัพย์ไปเพื่อบำเรอหญิงที่มีรูปงาม กระทำการประพฤติผิดในภรรยาของชายอื่น อยู่ตลอด 20,000 ปี กระทำกาละแล้ว บังเกิดในอเวจีมหานรก ลูกเศรษฐีเหล่านั้นไหม้แล้วในนรกสิ้นพุทธันดรหนึ่ง กระทำกาละในนรกนั้นด้วยเศษผลกรรม ก็เกิดในโลหกุมภีนรกอันลึก 60 โยชน์ คือจมลงถึงพื้นภายใต้ 30,000 ปี ด้วยเศษผลกรรม ก็เกิดในโลหกุมภีนรกอันลึก 60 โยชน์ จมลงถึงพื้นภายใต้ 30,000 ปี ลอยขึ้นมาถึงปากหม้ออีก 30,000 ปี เป็นผู้ใคร่จะกล่าวคาถาตนละคาถา แต่ไม่อาจจะกล่าวได้ กล่าวตนละอักษรแล้ว ก็หมุนกลับลงไปสู่ก้นหม้ออย่างเดิมอีก พระพุทธองค์จึงถามพระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาบพิตร พระองค์ได้สดับเสียงชื่ออะไรทีแรก พระราชาทูลว่า เสียงคำว่าทุ พระเจ้าข้า พระศาสดาเมื่อจะทรงแสดงคาถาที่สัตว์นรกนั้นกล่าวไม่เต็ม ทำให้เต็มคาถา จึงตรัสอย่างนี้ว่า ทุชชีวิตมชีวิมหา เย สันโน นะ ททามหเส วิชชมาเนสุ โภเคสุ ทีปัง นากัมหะ อัตตโนติ ซึ่งแปลว่า เราทั้งหลายเหล่าใด เมื่อโภคสมบัติทั้งหลายมีอยู่ ไม่ได้ถวายทาน ไม่ได้ทำที่พึ่งแก่ตน พวกเราเหล่านั้นจัดว่ามีชีวิตอยู่ที่ชั่วช้าแล้ว ลำดับนั้นพระศาสดา ครั้นทรงประกาศเนื้อความแห่งคาถานี้แก่พระราชาแล้ว จึงตรัสถามว่า มหาบพิตร เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่ พระองค์ได้สดับอย่างไร เมื่อพระราชาทูลว่า ชื่ออย่างนี้พระเจ้าข้า เมื่อจะทรงยังอรรถะที่เหลือให้บริบูรณ์ จึงตรัสคาถาว่า สะ มาจากคำเต็มว่า สัตถี วัสสะสหัสสานิ ปริปุณณานิ สัพพโส นิระเย ปัจจมานานัง กทา อันโต ภวิสสติ ซึ่งแปลว่า เมื่อเราทั้งหลายถูกไฟไหม้อยู่ในนรกครบ 60,000 ปี โดยประการทั้งปวง เมื่อไรที่สุดจักปรากฏ นะ มาจากคำเต็มว่า นัตถิอันโต กุโตอันโต นะอันโต ปฏิทิสสติ ตทาหิ ปกตัง ปาปัง มะมะตุยหัญจะมาริสา ซึ่งแปลว่า ผู้นิรทุกข์ทั้งหลาย ที่สุดย่อมไม่มี ที่สุดจักมีแต่ที่ไหน ที่สุดจะไม่ปรากฏ เพราะว่ากรรมชั่วอันเราและท่านได้กระทำไว้แล้วในกาลนั้น โส มาจากคำเต็มว่า โสหัง นูนะ อิโต คันตวา โยนี ลัทธานะมานุสิง วทัญญู สีลสัมปันโน กาหามิ กุสลัง พหุนติ ซึ่งมีคำแปลว่า เรานั้นไปจากที่นี้แล้ว ได้กำเนิดเป็นมนุษย์ จักเป็นผู้รู้ถ้อยคำที่ยาจกกล่าว ถึงพร้อมด้วยศีล ทำกุศลให้มากแน่ พระศาสดาครั้นตรัสคาถาเหล่านี้โดยลำดับ ประกาศเนื้อความแล้ว จึงตรัสว่า มหาบพิตร ชนทั้งสี่นั้น ปรารถนาจะกล่าวคาถาตนละคาถา เมื่อไม่อาจจะกล่าวได้ กล่าวตนละอักษรเท่านั้น และลงไปสู่โลหกุมภีนั้นนั่นแลอีก ด้วยประการฉะนี้แล ได้ยินว่าจำเดิมแต่กาลแห่งเสียงนั้น อันพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงสดับแล้ว สัตว์นรกเหล่านั้นพลัดลงไป ณ ภายใต้ก้นหม้ออย่างเดิม แม้จนถึงวันนี้ก็ยังไม่ล่วง 1,000 ปี ความสังเวชใหญ่ได้เกิดขึ้นแก่พระราชา เพราะทรงสดับเทศนานั้น ท้าวเธอทรงดำริว่า ชื่อว่าปรทาริกกรรมนี้หนักหนอ ได้ยินว่าชนทั้งสี่ไหม้แล้วในอเวจีนรกตลอดพุทธันดรหนึ่ง จุติจากอเวจีนรกนั้นแล้ว เกิดในโลหกุมภีอันลึก 60 โยชน์ ไหม้แล้วในโลหกุมภีนั้นถึง 60,000 ปี แม้อย่างนี้ การเป็นที่พ้นจากทุกข์ของชนเหล่านั้นจักไม่ปรากฏ แม้เราทำความเยื่อใยในภรรยาของชายอื่น ไม่ได้หลับตลอดคืนยังรุ่ง บัดนี้จำเดิมแต่นี้ไป เราจักไม่ผูกความพอใจในภรรยาของชายอื่นละ อาตมภาพได้กล่าวในคาถาของสัตว์นรกสี่ตน ที่ว่า ทุสะนะโส ขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอเจริญพร